สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เกอร์ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับข่าวสารในวงการวอลเลย์บอลของเราครับและแน่นอนครับคงไม่มีข่าวไหนที่จะใหญ่ไปกว่าข่าวที่โค้ชด่วนนะครับจะพักในการคุมทีมชาติไทยหนึ่งปีนะครับทำให้มีเอฟเฟกต์ตามมานะครับนั่นก็คือใครกันครับจะเป็นโค้ชให้กับทีมชาติไทยนะครับต่อไปซึ่งต้องบอกเลยว่าหลายสื่อเนี่ยรวมถึงแฟนๆชาวไทยนะครับก็ จิ้มมาหลายคนเหมือนกันนะครับมีอยู่หลากหลายคนเลยทีเดียวซึ่งแน่นอนครับวันนี้ Oaker ก็จะมาร่วมวิเคราะห์ไปกับเพื่อนๆนี่แหละว่าใครบ้างครับที่จะเป็นแคนดิเดตในการคุมทีมชาติไทยลุย วี เอ็น แอล ครับซึ่ง วี เอ็น แอล ครั้งนี้มีความสำคัญมากๆครับเพราะถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายในการคัดเลือกโอลิมปิกแล้วนะครับถ้าทีมชาติไทยทำผลงานได้ดีอันดับโลกของเราก็จะดีตามไปด้วยและเราจะได้โควต้าไปเล่นโอลิมปิกนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าการเข้ามาของโค้ชคนใหม่มีความหมายต่อทีมชาติไทยมากๆนะครับซึ่งวันนี้ Oaker ก็ไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับว่ามีใครกันบ้างรวมถึงนะ Oaker ก็ไปอ่านคอมเมนต์ตามที่ต่างๆมาแฟนๆชาวไทยอย่างเราครับก็อยากให้ใครเป็นมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างวันนี้ Oaker ก็สรุปรวบรวมมาพูดคุยกันนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับก็อย่างที่เราทราบกันครับว่าตอนนี้นะครับโค้ชด่วนก็จะพักหนึ่งปีนะครับในการคุมทีมชาติไทยทำให้ตอนนี้ครับกระแสต้องบอกว่ารุนแรงมากๆครับกับโค้ชคนใหม่ของทีมชาติไทยจะเป็นใครกันนะครับซึ่งก็ต้องพูดกันตรงๆว่าก็มีหลายแคนดิเดตมีหลายกระแสซะเหลือเกินโอ้โหต้องบอกว่าวงในเนี่ยเยอะมากๆนะโอ้มีหลายวงในเหลือเกินนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเราไปเริ่มกันที่คนแรกกันเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือทางด้านของเฟิ่งคุนนะครับเฟิ่งคุนคนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นมือเซตชาวจีนนะครับที่ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเหมือนกันที่จะมาได้คุมทีมชาติไทยของเรานะครับด้วยสายสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับทีมชาติไทยอยู่แล้วล่ะแน่นอนอยู่แล้วว่าโอ๊กมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับเพราะว่าเฟิ่งคุนเนี่ยก็เป็นภรรยาของโค้ชออสกิติพงศ์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นโอ๊กมองว่าเรื่องสายสัมพันธ์นะครับเรื่องข้อมูลอะไรแบบนี้น่าจะมีเยอะพอสมควรอยู่แล้วนะครับสำหรับทางด้านของเฟิ่งคุนคนนี้เป็นแคนดิเดตคนแรกที่ข่าวลือครับบอกว่ามีโอกาสจะคุมทีมชาติไทยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนั้นเพื่อนนะยังไม่มีอะไร official เนี่ยอันนี้เรามาวิเคราะห์กันแบบว่าใช้ข้อมูลที่เรามีอ่ะก็วิเคราะห์อะไรกันไปเนาะก็คนแรกครับเป็นเฟิ่งคุนนะครับซึ่งในความคิดเห็นโอ๊กก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเราจะได้เห็นโค้ชที่ไม่ใช่คนไทยบ้างนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็อาจจะมาดูกันว่าเฮ้ยผลงานเป็นอย่างไรอะไรแบบนี้ถามว่าน่าสนใจไหมโอ๊กก็มองว่าก็น่าสนใจน่าจะลองดูเหมือนกันสำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับแล้วก็มีวงในอีกเพื่อนๆโอ้โหหลายวงในเหลือเกินวิเคราะห์กันตอนนี้นะครับก็จะเป็นกัปตันกิฟครับอ่าซึ่งอันนี้โอ๊กมองว่ากัปตันกิฟเนี่ยมีความเหมาะสมอยู่แล้วเพื่อนๆเป็นตำนานเจ็ดเซียนแล้วก็รู้สไตล์วิธีการเล่นของนักกีฬาไทยอยู่แล้วนะครับรู้ว่าทีมชาติไทยเจอกับทีมนี้ควรเล่นแบบไหนเจอทีมยุโรปควรเล่นแบบไหนเจอทีมในเอเชียควรเล่นแบบไหน ประสบการณ์คับแก้วอยู่แล้วเพื่อนๆสำหรับกัปตันกิฟซึ่งโอ๊กก็มองว่าน่าสนใจเช่นเดียวกันครับโอ๊กเชื่อว่าประสบการณ์ของพี่ๆเจ็ดเซียนเนี่ยจะช่วยน้องๆได้เยอะมากๆและอีกอย่างหนึ่งครับก็เป็นนักกีฬาเก่าอยู่แล้วครับเขาเรียกว่ารู้มือน้องๆในทีมอยู่แล้วทีมชาติชุดใหม่เนี่ยกัปตันกิฟรู้เรื่องอย่างแน่นอนนะโอ๊กเชื่อว่ากัปตันกิฟก็น่าสนใจเหมือนกันเอออีกคนหนึ่งครับนั่นก็คือโค้ชแขกครับเพื่อนๆซึ่งต้องบอกเลยว่าโค้ชแขกเนี่ยคุมไดมอนด์ฟู้ดอยู่เนาะเรื่องสไตล์การคุมทีมอะไรแบบนี้โอ๊กมองว่าโค้ชแขกก็ถือว่ามีสไตล์ที่น่าสนใจเหมือนกันเรื่องข้อมูลของนักกีฬาไทยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วครับคลุกคลีกับนักกีฬาอยู่แล้วรู้อยู่แล้วว่าใครเล่นกันแบบไหนนะครับโค้ชแขกมีข้อมูลเยอะมากๆแน่ๆโอ๊กเชื่อว่าก็เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับและอีกคนหนึ่งครับนั่นก็คือโค้ชยะนั่นเองนะครับเคยคุมทีมชาติไทยมาแล้วอันนี้ไม่ต้องพูดถึงในเรื่องข้อมูลนะครับรู้มือกันดีนะครับก็กลับมาคุมอีกครั้งโอ๊กว่าก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับพูดกันตรงๆนะสี่คนที่โอ๊กยกแคนดิเดตมาเนี่ยก็เลือกยากพอสมควรนะเพราะว่าแต่ละคนนี่ก็มีจุดดีจุดเด่นกันคนละแบบนะครับแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราต้องรอดูกันว่าพอประกาศจริงๆแล้วจะเป็นใครแล้วเราจะมาพูดคุยกันว่ารูปแบบการทำทีมต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันเนาะตอนที่ประกาศผู้ฝึกสอนคนใหม่หรือโค้ชคนใหม่เนี่ยว่าจะเป็นใครตรงนั้นเรามาว่ากันอีกทีนะครับทีนี้ไปดูแฟนกีฬาชาวไทยกันสักนิดนึงครับว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรกันบ้างนะครับซึ่งต้องบอกว่า Oaker เนี่ยก็ไปอ่านมานะจากหลายๆที่รวบรวมมาได้นะครับมีอยู่หลายประเด็นพอสมควร ในเรื่องของโค้ชด่วนโอ๊กเชื่อว่าหลายคนเข้าใจโค้ชด่วนนะที่ต้องพักบ้างครับเพราะว่าการคุมทีมชาติเนี่ยก็เป็นอะไรที่ต้องบอกว่ากดดันนะกดดันแล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้สมาธิเยอะแล้วก็มีความเครียดอยู่แล้วการที่โค้ชด่วนไปอินโดนีเซียอะไรแบบนี้ตามรายงานข่าวนะก็ไม่ได้มีใครที่เขาเรียกว่าไม่เข้าใจโค้ชด่วนนะโอ๊กเชื่อว่าหลายๆคนก็เข้าใจโค้ชด่วนครับก็คือเข้าใจซึ่งกันและกันตรงนี้แฟนๆชาวไทยไม่มีปัญหาเลยนะครับส่วนในเรื่องของโค้ชคนใหม่ที่แฟนชาวไทยเนี่ยอยากจะให้คุมทีมต่อจากโค้ชด่วนนะครับซึ่งหลายๆคนก็มันนานาจิตังเพื่อนๆก็ไม่มีคอมเมนต์ที่เอกฉันท์ซะทีเดียวนะครับหลายคนก็อยากจะให้เฟื่องคุณได้คุมหลายคนก็โค้ชแขกโค้ชยะกัปตันกิฟเนี่ยหลายๆคนก็หลากหลายความคิดเห็นกันเพื่อนๆมีเหตุผลส่วนตัวซึ่งกันและกันนะครับซึ่งตรงเนี้ยยังไม่มีคอมเมนต์ไหนที่เขาเรียกว่ามันจะเอนไปทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งอย่างเอกฉันท์นะครับยังไม่มีนะตรงนี้ส่วนใหญ่คนไทยของเราก็หลากหลายมุมมองนะครับตรงนี้ก็ว่ากันไปส่วนใหญ่คนไทยของเราก็หลากหลายมุมมองครับเพื่อนๆเนาะส่วนใหญ่โอกว่าไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องนี้เข้าใจได้เข้าใจทั้งโค้ชด่วนแล้วก็เข้าใจในเรื่องของคนที่จะเข้ามาคุมทีมเป็นใครก็ได้นะโอกว่าก็หลากหลายมุมมองหลากหลายความคิดเห็นนะครับนี่ครับเรื่องตรงนี้ไม่ได้หยุดแค่เราครับคอมเมนต์เวียดนามครับมีพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับโดยส่วนใหญ่พวกเขาเนี่ยก็มองว่าเป็นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพื่อนๆในเรื่องของการมีเข้ามีออกนะในเรื่องของโค้ชในเรื่องของอะไรแบบนี้พวกเขามองเป็นเรื่องการกีฬาที่ปกติมากๆนะครับแต่พวกเขาครับคิดว่า ยังไงครับเวียดนามก็ไม่มีทางชนะไทยอยู่ดีครับต่อให้เปลี่ยนโค้ชไปกี่คนเนี่ยตัวนักกีฬาของทีมชาติไทยเนี่ยก็ยังเหนือกว่าผู้เล่นเวียดนามอยู่ดีครับพวกเขาก็มองว่าต่อให้ทีมชาติไทยเปลี่ยนโค้ชโค้ชด่วนไม่อยู่แล้วเนี่ยใครเข้ามาทำทีมเนี่ยเวียดนามก็สู้ไทยยากอยู่ดีครับมุมมองของพวกเขาก็คือไทยจะเปลี่ยนโอเคแหละก็เป็นสิ่งที่เวียดนามเขาก็เขาก็มองอยู่ว่าทีมชาติไทยเนี่ยจะเป็นอย่างไรแต่ว่ามุมมองของเขาครับยังไงก็ไม่มีทางที่จะเอาชนะทีมชาติไทยได้ง่ายๆอยู่แล้วครับอันนี้ก็คือมุมมองของแฟนๆชาวเวียดนามนะครับและเมื่อไรครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคิดเห็นว่าใครควรจะมาคุมทีมแทนโค้ชด่วนนะครับคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับเพื่อนๆแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับเพื่อนๆเนาะก็เราพูดคุยกันด้วยเหตุผลนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับสามารถกดให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับหนึ่งไลค์ของเพื่อนมีความหมายมากๆเลยนะครับเพราะว่าจะเป็นการเปิดการมองเห็นช่องโอ๊กนะครับจะสามารถดันคลิปโอ๊กเนี่ยไปอยู่หน้าฟีดของเพื่อนๆได้นะครับแล้วก็หนึ่ง Subscribe ครับถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยครับในการติดตามและใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งสามารถกดกระดิ่งเพื่อในการแจ้งเตือนได้เลยนะครับเวลาโอ๊กลงคลิปใหม่ๆข้อมูลข่าวสารในกับวงการวอลเลย์บอลนะครับรวมถึงในอนาคตครับจะสอดแทรกข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยเข้าไปด้วยนะครับรวมถึงชนิดกีฬาไทยนักกีฬาที่ไปแข่งประเภทต่างๆนะครับก็คือนักกีฬาไทยเนี่ยไปแข่งที่ไหนเนี่ยแอดก็จะพยายามหาข้อมูลมาให้เพื่อนได้รับชมได้รับฟังมากขึ้นนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆกันนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปลุยกันครับดูดารินปิ่นสุวรรณครับ จี เอส Caltex เจอกับทางด้านของ Red Spark จะได้ลงหรือไม่ในวันพรุ่งนี้เรามาคอยลุ้นคอยเชียร์กันนะครับห้าโมงเย็นเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย